เสร็จแล้วสำหรับงานในวันนี้เนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยแต่งชุดมาหล่อขนาดนี้วันวาเลนไทน์ก็ต้องหาที่นั่งดีๆกับแฟนไปดินเนอร์ด้วยกันก่อนอื่นเลยต้องหาร้านอาหารให้แฟนก่อนฮัลโหลครับขอจองโต๊ะดินเนอร์สุดสวีทเต็มเลยครับไม่เป็นไรเลยครับไว้โอกาสหน้าปีหน้ากับคนหน้านะครับ เอาหน้าวันแห่งความรักเนี่ยเราก็ต้องมีร้านที่2ที่3ฮัลโหลครับขอจองโต๊ะสำหรับดินเนอร์กับแฟน2คนในคืนนี้หน่อยนะครับ โต๊ะหมดแล้วโอ้งั้นรบกวนคราวหน้าหาซื้อโต๊ะเพิ่มมานะครับผมจะได้ไปนั่งโต๊ะนั้นได้เอาได้น้อยวันนี้ก็วันดีมีตั้งหลายร้านฮัลโหลครับขอจองอะไรนะครับนี่ผมยังไม่ทันพูดเลยว่าจะทำอะไรคุณบอกว่าเต็มแล้วเหรอครับคุณนี่สุดยอดเลยนะครับขอบคุณมากเลย ไม่ได้อันนี้ก็ไม่มีหมดเนี่ยหมดจริงจะหมดวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ร้านเลยร้านอาหารก็จองไม่ได้ดอกไม้ก็ยังไม่มีช็อกโกแลตก็ยังไม่มาทำไงดีวะเนี่ย
ไปกินหมูกระทะสิพี่โจ เปิดเพลงรักดังๆก็โรแมนติกแล้ว
แฟนพี่เนี่ยอยากกินแบบหรูๆไงน้องหมูกระทะเนี่ยกินวันไหนก็ได้น้อง
หรือว่าอุ่นอาหารแช่แข็ง จัดจานสวยๆ แล้วบอกว่าแบบเป็น chef's table ไง
ไม่ได้เลยน้องคืนแฟนพี่รู้เนี่ยด่าตายเลยเนอะ
ทำไมต้องไปแย่งโต๊ะที่ร้านล่ะในเมื่อเรายกร้านอาหารมาอยู่ที่บ้านได้
เออว่ะ
วาเลนไทน์นี้ไม่ต้องจองร้านยกความอร่อยระดับ 5 ดาวมาไว้ที่บ้าน ด้วยวัตถุดิบคัดสรรจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อและซีฟู้ดนำเข้าคัดพิเศษสำหรับจานหลักที่น่าจดจำหรือมื้อหรูแบบไม่ต้องลงครัว พร้อมเสิร์ฟในไม่กี่นาที เร็ว ง่าย แต่ยังพรีเมียม ปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตสำหรับของขวัญแทนความรู้สึกดีๆ ครบทุกความพิเศษในแอปเดียว ทุกวันสำคัญของคุณให้เราดูแล สั่งเลยที่ Villa Market Super App
ว้าว หรูจริงนะเนี่ย
แบบนี้ต้องง้อร้านเลย